หวานเว่อร์ เปิดแชทเดทแรกของยิปซีนิโคลัส ห้า ปีที่แล้วสู่วันวิวาห์ เหลือเวลาอีกเพียงแค่สี่วันเท่านั้นก็จะถึงวันวิวาห์ของว่าที่บ่าวสาวอย่างยิปซีคีรติกับ เฟ้นหนุ่มต่างชาตินิโคลัสฮอวันวิวาห์ของทั้งคู่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ งานแต่งงานจะจัดขึ้นที่ริมทะเลสุดโรแมนติกล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบ กันยายน นิโคลัสได้ออกมาโพสต์ภาพนับถอยหลังวันวิวาห์ พร้อมทั้งเผยแชทแรกที่ทักไปหายิปซีด้วย และเป็นเดทแรกของทั้งคู่ โดยนิโคลัสได้เขียนแคปชั่นว่า ห้า year ago we date สอง day to go to the wedding I'm so happy thank you at ยิปซีกีราตี้บอกเลยว่าโรแมนติกสุดๆ